ผัด แตงใส่วุ้นเส้นเด้อเด้อยายใส่เตรียมใส่ก่อนเด้อจวดจวดจวดไหมซะเนาะไหมซะเนาะหาน้ำปลาใส่เหลียงแล้ว เฮ้ย ไหมแล้วไหมแล้วไหมแล้วเฮ้ยเอาแตงลงเลย ผัดแตงใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น ผัด เอ้ย ไหมซะเนาะขอน้ำหยอดจักหน่อยเนี่ยมันจะไหม ขอน้ำหยอก่อน ผัดไปเรื่อยๆ ผัดแตงใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ด้วย ขอซอส ขอผงชูรส ขอน้ำตาล อย่างละนิดอย่างละหน่อย เอาผัดไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยว สุกจักหน่อยค่อยใส่ไข่ ใส่วุ้นเส้น อันนี้หอมใส่ทีหลัง ยายขอใส่วุ้นเส้นกันเด้อเด้ออึบลงไปวุ้นเส้น แล้วขอน้ำนิดๆจักนิดหนึ่งก่อน เพื่อแกงมันอ่อน แกงบ่อ่อนกินบ่ได้เด้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามันบ่คือคนหนุ่มเขา อันนี้ยายสิเคาะไข่ลงเด้อบัดนี้เด้อ ยายเคาะไข่ลง ปึ๊บไปเลย สองลูก ใส่สองลูกก็พอแล้วตอนสุดท้ายค่อยจะเอาหอมใส่ ไข่สุกก็กินได้จ้ะ ไข่สุกก็กินได้ อู้สีเหลืองโอ้ยหุยดีเถอะวะ ไข่ไว้สุกดีเลย เดี๋ยวค่อยจะชิม เดี๋ยวค่อยชิม เอาส่วน เอาไปล้างให้ในตา ล้างให้จะคาวเอามาชิม มาให้แหน่จะคาว เดี๋ยวค่อยจะชิม คันผัดทำได้หนึ่งมันยำบ่ได้ มันบ่มีแข้ว ต้องให้มันสุกดีๆ พู้น เอามาจะชิมดู ยายชิมมึงกันเด้อ สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย ขอน้ำตาลอีกสักนิด พอ ตรงนั้นพอแล้ว พอแล้ว ยายจะเอาเด้อนี่เด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ กินข้าวแลงกับผัดไข่ใส่วุ้นเส้นกับใส่แตง ผัดแตงใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ด้วย มาไปกินข้าวนำกันนะทีนี้ แล้วเรียบร้อย